เน่าเลยเต่ามันตายแล้ว
เพราะเต่าตายเหรอไม่ใช่มันกินไม่ลงแล้วมันติดอยู่ในคอเหมือนคนอย่างเงี้ยติดคอแล้วมันหายใจไม่ออก
เน่าเน่าเหม็นเหม็น
ไอ้เน่ามันไม่ใช่ไม่เท่าไหร่หรอก ตัวมันเองอาจจะแย่ตัวมันอ่ะ มันเข้าไม่เข้าออกไม่ออก
ได้เดี๋ยวมันก็ค่อย
ไม่หรอกนี่มันจะแย่แล้วตัวมันเองอ่ะมันหายใจไม่ออกแล้วนั่นน่ะ มันก็คนอย่างเงี้ยมันออกไม่ออกเข้าไม่เข้าอยู่เนี่ย มันก็ต้องหมอมาช่วยเอาออกมา
ถ้ามันไม่แข็งอ่ะ แต่มันที่ ตัวมันแข็งอ่ะ
นี่พยายามกินนะมันกินไม่ลงอันนี้ว่ามันติดอยู่ออกก็ออกไม่ได้ มีใครไปช่วยมันเอาออกมาก็ดีนะไม่ได้ไม่กล้า
กินอะไรอยู่
เดี๋ยวอีกก็เพลีย
ไม่กินเต่านี่หว่า
เดี๋ยวอีกก็เพลียอีกก็เพลียแล้วอีกก็หายใจไม่ออกอีกก็มันก็คนหายใจไม่ออกมันก็แย่ ตัวมันตายไม่ใช่ไม่ได้
ไม่กินเต่างั้นเลยเหรอ
เต่าจะนี่กินไม่ลงลงก็ไม่ลงไงมันแข็งไงไอ้กระอะไร ไอ้ข้างบนก็เรียกกระลองกระลองมันแข็ง แข็งแล้วมันก็กินไม่ลงอ่ะมันก็เข้าไม่เข้าไม่ออกก็ออกไม่ออก เขาพยายามเอาเข้าเอาเข้าไม่เข้าจะนี่จะออกก็ออกไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็ติดตรงนี้
ติดอยู่ตรงนี้อ่ะเหมือนคนอย่างเงี้ยมันติด